พี่อ้ำเลยขอถามนิดนึงค่ะทำไมพี่อ้ำถึงแบบว่าชอบน้องหมา
ค่ะ
มากๆเลยเพราะอะไรคะ
พี่เป็นคนอ่อนโยน
อื
อ๋อเหรอ
ม แบบแล้วน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยคะ
ชอบไม่มีเหตุผลแล้วแมวก็ชอบทุกวันนี้ก็เลี้ยงแมวข้างทางอยู่ค่ะ
อ๋อกี่
ก็ซื้ออาหารให้เขาทานดีๆก็มีอาหารให้แต่ถ้าเอามาเล่นในบ้านอ่ะก็จะเป็นน้องหมา
ค่ะ อ่า
ที่เลี้ยงในบ้านจะเป็นน้องหมา
ตอนนี้หมาที่บ้านพี่อ้ำมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
10 ตัวที่อยู่ในที่เลี้ยง
ในบ้าน
ในส่วนในบ้าน
อ๋อ แล้วอีก100 กว่าตัวอยู่ที่ไหนคะพี่อ้ำ
ที่สวนแล้วก็มี
อืม
ทั่วไปริมถนนแบบทั่วไปเลยอ่ะเยอะ
อืมจริงจริงจริงอ่ะพี่อ้ำแบบน่ารักมากหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้คือพี่อ้ำมามีน้องหมาเลี้ยงไว้100
ใช่
กว่าตัวด้วยนะคะก็คือ
แต่อ้ำไม่อยากพูดว่าเพราะว่าไม่อยากโฆษณาให้อ้ำเท่าไหร่นะเพราะว่าคนจะเอามาฝากอ้ำ
เอ้า หนูพูดไป อ๋อ
คืออ้ำก็ไม่เข้าใจว่าคนรู้ว่าเรารักน้องหมาแต่เราต้องมีปัญญาจะเลี้ยงได้ทุกตัวไหมอ้ำก็ไม่เข้าใจแบบ
ทุกวันนี้คือหาเงินเพื่อเอาไปดูน้องๆเลยเนาะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการจะเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่งอ่ะเราก็โหค่าใช้จ่ายเยอะมาก
คนก็คิดว่าเรามีที่มีบ้านแต่เราไม่พอในเรื่องของจำนวนคนเลี้ยง
อ๋อ
คือต่อให้มัน100 กว่าตัวแต่คนเลี้ยงมันแค่2-3 คนน่ะ
แล้วเขาก็ต้องเลี้ยงรักน้องหมาของเราด้วย
ใช่มันไม่พอมันไม่ต้องมาฝากกันนะคะเพราะคนรู้ว่ามาฝากอ้ำจังเลย
ไม่ฝากแล้วนะคะ <laughs> พี่อ้ำ100 กว่าตัวแล้ว
ตอนนี้น้องหมาเต็มไปหมดแล้วใช่ไหม
นะ เต็มเต็มหมาเต็ม
ใช่ตอนนี้ไม่มีคนเลี้ยงเพราะคนแหมเขาต้องเก็บ
อืม
เก็บ
อ๋อ
มันยากค่ะมันหายากจริงๆค่ะ
อ๋อ คือต้องเป็นคนที่แบบ รักน้องหมาด้วยจริงๆ